We tied for the lead.
Contact with enemy.
แตกไหมกูเนี่ยแตกไหม
ซ้ายเข้าซ้ายเข้า
I'm down!
Hardpoint locked down. We've taken the lead.
โอ้โหแม่งไม่โดนไอ้เหี้ยแม่งกระโดดออกมาก่อน
โอ้โหไอ้สัสเฮ้ยเอกำลังเข้านะอยู่ตรงบันได
Tango down! I got shot!
กูช่วยอยู่กูช่วยมึงอยู่
Down! Need backup!
Hardpoint is ours.
ตายหมด
กูแทงจุดใหม่เลยนะ
เออมาเลย
Enemy in sight.
กูมาจุดสองแล้ว
Hostiles have the hardpoint.
Sniper down.
อย่ามาอย่ามา
Hardpoint identified. Hardpoint locked down.
คมหมอ เออเฮือคมไหมล่ะไอ้เหี้ยยืนหน่อย ยืนหน่อยโว้ยใครอยู่อ่ะ ลึกเข้าลึกเข้าลึกเข้า
แมนหนีไปดิ
ไปดิมึงเอาไปดิ โอ้โหลากไอ้เหี้ย
Heads up, team. Enemy UAV spotted.
ยืนได้ป่ะยืนได้ป่ะ
Hardpoint lost.
Sniper eliminated!
Heads up. Enemy UAV spotted.
อื้อหื อ
Destroyed enemy's UAV. Enemy Shock RC is coming.
กูพยายามหามุมส่องอยู่
ไม่เป็นไร
Destroyed
จุดใหม่พอดี
ตายมันตาย
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
เอาโหดไปตัดคลิป อู้
Airstrike is ready.
อู้
Hardpoint identified.
โอ้ย เฮ้ยเหี้ย นี่ไงไอ้สัตว์สวนไม่ดิ DVT หรอ
Hardpoint is ours.
เฮดเวนมึงก็โดนกูมาแล้วไอ้เหี้ย
กลางวิ่งกลางวิ่ง
เฮดเวนเพื่อนมึงก็โดนกูมาแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ยไม่แตก โอ้โหนี่ไงมาแล้ว ยืนไว้ยืนไว้เชื่อผม ยืนไว้ยืนไว้นะยืนไว้นะกูแตกรัวๆไอ้เหี้ย ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่เกิดฝั่งนี้อยู่ ขวาเจอ
Target down.
นี่ไงไอ้สัตว์ โดนกูไปดิไอ้เหี้ย
Hostiles have the hard point.
Tango down!
เหี้ยอะไร
Systems ready.
โอ้โหไอสัตว์เปิดอันติฟรีเลยกู
นี่ไงไอ้สัตว์จิ้มไปดิ
ไอสัตว์อันติฟรีเลยเฮีย
มาดิ
Destroyed enemy's UAV.
จุดเหลือกี่วิวะลุงดูให้หน่อยดิ
เหลืออีก30 วิ
30 วิโอเคพอ
จบเลยนะเนี่ยจุดเนี้ย
อยู่มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
Keep on them. We're winning this one.
โอ้โหเฮ้ยมาแล้ว3 ตัวเลย
กูเบรกให้ เบรกให้อยู่ข้างหน้านะ
3ตัวเลย เกิดไกลด้วย
เบรกให้อยู่เบรกให้อยู่
Hostiles have captured the hard point. Hard point is ours.
มาดีมาดีจุดใหม่อ่ะมาดี
Enemy UAV spotted. UAV online. Destroyed enemy's UAV. EMP systems incoming. VTOL on orders.
หล่นเลย
UAV online.
จุดใหม่เข้าไปเลยจุดใหม่อ่ะ โอ้ยต้นมะพร้าวช่วยชีวิตไอ้เหี้ยจุดใหม่กูเคลียร์ให้แล้วเพื่อน ไปเลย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  โอ้โห
Has been destroyed.
เฮ้ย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 ร้องไปดิเว้ย ร้องไปดิเว้ยร้องไปดิเว้ยนี่ไงนี่ไงยืนดิยืน ยืน โอ้ให้กูปิดสวยๆก็ไม่ได้
ยืนไปก่อน
ห่วย